สวัสดีครับเนื่องจากมีน้องคนหนึ่งนะครับ YouTube นะครับคอมเมนต์มาว่าอยากให้ผมช่วยสอน intro เพลงคืนจันทร์แบบง่ายๆนะครับ โอเคเราก็จะเริ่มกันเลยนะครับ คอร์ดแรกเราจะเล่น สองคอร์ดแรกจะเป็นคอร์ด C กับคอร์ด F นะฮะ เดี๋ยวลองลองฟังว่าผมเล่นยังไงนะครับ อ่าเล่นสองคอร์ดนี้ครับ ก็คือเริ่มต้นเราก็เริ่มด้วยคอร์ด C นะครับ คอร์ด C โดยการดีด ดีดนิ้ว โดยการดีดนะครับสายห้า พร้อมกันกับสายสอง สายสองเนี่ยนิ้วชี้เรายกออกนะครับเราจะดี นะครับ จะได้โน้ตแรกมานะครับหลังจากนั้นนะครับ สายห้าเราปล่อยให้เสียงมันค้างไว้แต่ นะครับแต่ว่า สายตัวเมโลดี้เราจะเล่นเราจะเล่นเมโลดี้ด้วยด้วยนิ้วที่เหลือนะครับอย่างเช่นนิ้วชี้ อย่างนี้นะครับก็คือสายสายห้าเราดีดค้างไว้ ดีดสองสายคู่กัน แต่ว่านิ้วชี้จะเล่น อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับเอาใหม่นะ แล้วก็คอร์ด F ก็ นะครับเป็น วิธีการจับนะครับก็จะเป็น นิ้วชี้นะครับจับสายสายสองช่องสองช่องหนึ่งนะครับ แล้วก็นิ้วกลางนะครับ จับสายสามช่องสอง นิ้วนางจับสายสี่ช่องสามนี่ครับ แล้วก็รีไป แล้วก็นิ้วก้อย อะไรอย่างนี้ นะครับก็จะก็จะได้รวมกันอย่างนี้ นะอันนี้คือรอบแรกนะครับรอบสองก็คล้ายๆกัน แต่แต่ตรงคอร์ด F เราจะเล่นนิ้วก้อย อันนี้ฝึกช้าๆก่อนนะครับ นะครับ เอาใหม่ผมเริ่มใหม่แต่แรกนะครับ อันนี้รอบแรกรอบสองเหมือนกัน นะครับ อ่า ฝึกสองคอร์ดนี้ให้คล่องก่อนนะครับ ต่อต่อไปก็จะเป็นคอร์ด E minor กับ A minor เราจะฝึกไปทีละสองคอร์ดนะครับ อ่า เล่นอย่างนี้วิธีการเล่นนะครับก็ นะโน้ตแรกจะเป็น แต่ว่า โน้ตต่อไปจะมีนิ้วชี้อยู่อยู่สายหนึ่งช่องหนึ่ง นะครับแล้วก็สายหนึ่งเปล่าๆสายสองเปล่าๆสายสามเปล่าๆ นี่นะครับ นะครับแล้วทีนี้ จะเล่นสายสี่อย่างนี้นะครับ สายสี่กับสายสามนะครับก็คือ จะดีสายสี่ เปล่าๆแล้วก็เอานิ้ว มากดลง สายสี่ช่องสองแล้วก็สายสามเปล่าๆ อย่างนี้นะครับ อ่าดูนะ อ่าอย่างนี้นะครับนี่จะเข้าคอร์ด A minor ละเราก็จะเล่นอย่างนี้ สายห้าเปล่าๆแล้วก็มีกดสาย หนึ่งช่องสามด้วย แล้วก็สายหนึ่งเปล่าๆสายสองช่องสาม แล้วก็ ติดตีคอร์ด A minor เลย อ่ามันก็จะได้อย่างนี้ครับ อ่านี่ก็เป็นคอร์ด D minor D minor เราจับ เป็น ง่ายๆนะครับก็คือ D minor เซเว่น นะครับ เราก็ นะครับใช้นิ้วชี้มือซ้ายจับสายสองช่องหนึ่ง แล้วก็ นิ้วนาเออนิ้วกลางจับสายสามช่องสอง เวลาดีดก็ดีดสายสี่เปล่าๆ สายสี่เปล่าๆก่อนแล้วมันจะไล่ ก็เป็น สี่สามสองสามสองสอง นี่ครับ แล้วก็ คอร์ดสุดท้ายก็เป็น สายสองช่องสาม สายสองช่องหนึ่ง สายสองเปล่า อ่าตอนดีดสายสองเปล่าจะต้องดีดโน้ตตัว G สายหกช่องสามไปด้วย อ่าอย่างนี้นะครับเดี๋ยวลองดูช้าๆนะครับ นี่คอร์ด D minor เรื่องนี้นะครับ อ่าจะได้ได้ละ นะครับลองฟังเต็มๆนะครับ โอเค ลองฝึกดูนะครับ